นนกุลโพสต์รูปลับเคยถ่ายกับแอฟเมื่อ 11 ปีก่อนแต่บอกพี่คงจำไม่ได้ หลังจากที่แอฟ ทักษอรอายุครบ 44 ปี เมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาแฟนๆ ต่างเฝ้ารอโมเมนต์หวานๆ จากหวานใจหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์ที่จะโพสต์อวยพรวันเกิดแอฟ ทักษอร บ้าง จนกระทั่งก่อนเที่ยงคืนของวันนนกุลก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมกับภาพลับสุด exclusive ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนย้อนไปสมัยยังเป็นเด็กมัธยมศึกษานนกุลเคยถ่ายรูปกับแอฟมาแล้ว และบอกว่าพี่คงจำไม่ได้กับแคปชั่นว่า เราเคยถ่ายรูปด้วยกันด้วยนะครับเมื่อ 11 ปีที่แล้วแต่พี่คงจำไม่ได้ ไม่แปลก I took a photo with you 11 year ago but I don't think you could remember. Yeah right. ขอบคุณสำหรับรูป PIPEWONGWARITAFFTAKSAORN Happy Birthday ครับทำเอาแฟนๆ กดไลค์กันรัวๆ เลยจ้า เพราะว่าทั้งฮาทั้งน่ารัก นนกุลโพสต์รูปลับกับ แอฟ ภาพที่นนกุลโพสต์เป็นภาพที่ทั้งคู่ยืนอยู่ด้วยกันโดยมีนนกุลยืนอยู่ด้านหลังแอฟ ซึ่งภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกมาเพียงไม่กี่นาทีก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม โดยส่วนใหญ่ต่างชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่และบางคนก็แซวว่านนกุลโพสต์ภาพนี้เพื่อเรียกคะแนนจากแอฟ มุมมองของชาวเน็ต บางคนก็มองว่านนกุลอาจจะตั้งใจโพสต์ภาพนี้เพื่อเรียกความสนใจจากแอฟ เนื่องจากภาพนี้เป็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนและเป็นภาพที่น่ารักมาก นอกจากนี้ยังมีคนบางกลุ่มที่มองว่านนกุลอาจจะต้องการให้แอฟเห็นว่าเขาเองก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกันและไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้เหมือนที่หลายคนคิด อย่างไรก็ตามภาพนี้ก็แสดงให้เห็นว่านนกุลและแอฟมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและไม่มีอะไรต้องปิดบัง สรุป การโพสต์ภาพลับของนนกุลในครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยที่มีต่อแอฟ โดยภาพนี้เป็นภาพที่ทั้งคู่เคยถ่ายด้วยกันเมื่อ 11 ปีที่แล้ว และเป็นภาพที่น่ารักมาก การโพสต์ภาพนี้ทำให้แฟนๆ ต่างชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่และยังเป็นการแสดงออกถึงความรักที่ทั้งคู่มีต่อกัน